กูเอาเองนะตอนเนี้ยกูมีเก็บเสียง
อ๋อเฮียมันหมอบอยู่ตรงนี้
Watch out!
คนเมืองมีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี ไอ้โบ๊ทไอ้เหี้ยตายไหมเนี่ยลงแบบนี้
Yeah, boy.
กูตาย มันดันมามันดันมาบอส เฮ้ยเหี้ยบอท กูเอาเองนะตอนเนี้ยกูมีเก็บเสียง โอ้โหเหี้ย บอท วิ่งมาคนหนึ่งอ่ะกูซัดเลย
วิ่งมาคนหนึ่ง
โอ้โหเหี้ย ซัดละ รอเพื่อนแม่งละ
เออ
ยิงหัวกูโอ้โหไม่ทันละเอ้ยมึงมันมันคานกลับไปยังวะ
ยังยัง
อ่าโอเคโอเควิ่งมาดิวิ่งมาดิ
สโมก
อุ้ยโอ๊ตกูมา ไอ้เหี้ย มันเอ้ยมันสโมกอยู่ตรงนี้เอ้าไอ้สัส
Marked a location.
เหมือนมันจะชุบกันปะวะใกล้ๆน่ะ
ไม่รู้ปล่อยมัน
เออ
มีบอท เข้าบ้านคน หนึ่ง
Watch out!
ตรงไหนได้ตายนะไอ้ตัวที่กูยิงล้มไปตอนแรกตายละ
เออ
Hello there.
เหรอ
อยู่ไหนวะไอ้ตัวนึงอ่ะ
ผมไม่น็อกไงอืมไม่รู้อ่ะอุ้ยโอ้โหเชี่ย
อ่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
บ้านระเบียงตรงนี้
Watch out!
โอเคโอเค
กำแพงซาเล้ง อยู่หลังกำแพงซาเล้ง
มันมองไปทางมึงปะ
ใช่มันวิ่งมาซ้ำกู
ขึ้นไปยัง
อ่านิ่งไปละน่าจะดึงเลือด อยู่ใต้เนินกู แต่ว่า
ระวังเน็ต ไปขับให้หน่อยเติมยาน้ำ เฮ้ยยังมีคนน็อก red zone ว่ะ
นะ
มีคนน็อก red zone ที่นี่อาจมีคน ซื้อของด้วยเลย เฮ้ยใช่ที่นี่มีคน
ไหน
อยู่บ้านเศรษฐี ไอ้เหี้ยอย่าวิ่งไปแบบโดนเพื่อน
โอ้เยอะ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 
เยอะเหรอ
อืมหลายตัว
แล้วกูเสียเข้ามาในนี้ด้วย อ้าวมันน็อกเองป่ะน่ะ เฮ้ยมันน็อกอีกหนึ่งน็อกอีกหนึ่ง
น้องหนึ่ง
เดินได้ปะมันน็อกสองแล้วมั้ง
หมด
หมดปะ
ห้อง
เดินดิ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 
หมดหมดหมด หมดแล้ว
โอเคโอเค อันใหญ่เอ้ยอันใหญ่เอ้ยมันมาซื้อของด้วย
อายอย เฮ้ยมันไม่มีสไนกันจริงๆอะ
เออ
มันไม่นิยมเล่นนะ
ใช่
แจกจ่ายระเบิดทิมเลย
เนี่ยไม่ต้องซื้อของเลยวะ เก็บเหรียญไว้ทำอะไรดีวะเนี่ยมาซื้อดิปืนสไนอ่ะ
มึงซื้อหน่อยกูไม่มี
อ่าเอาเอาเหรียญกูปะต้องซื้อน้ำอ่ะน้ำไม่พอ อ่ะคือน่าจะเองนะ
เลย
<laughs> พี่จะดูว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเวลาไป stream ก่อนโอ้โห
อ่ะ
ซื้อน้ำขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
ไปไปไป
พอยัง
พอละพอละ แน่งดีนะมันน็อกที่นี่พอดี เออน้ำมันมีปะ
ไม่มีแล้วอ่ะ
เออ
หามา
ไม่ต้องหาไปเถอะ ไปวงมันเล็กแล้วใช้ไม่มากหรอกไปหาคนยิงดีกว่าปะ เนี่ยมันยิงกันแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะยิงไม่ทันเขา
มึงข้ามแล้วเหรอ
ตอนพี่โดนแฮกปะครับอยากไม่ได้ไม่ได้โดนนะไม่ได้โดนสวัสดีนะครับ ขอคอมมาเดี๋ยวจบเดี๋ยวส่งให้นะครับ
ไอ้เรานั่นน่ะ
ไหน
อ้าวหลอน แล้วไงไม่หลอน
อืมอืมเห็นละเห็นละ ไปไปหาต่อ
อืม
ไปหาต่อนะ เอ้ยเหมือนมี buggy อยู่ตรง airdrop ว่ะ
รถจอด
เฮ้ยมันยังยิงกันอยู่เลยว่ะไม่มีเฮ้ย
รถข้างหน้ามา
เดินไปเดินไปเดินไป เฮ้ยนั่นน่ะอยู่ตรงนี้
เฮ้ยต้นไม้หน้าเลย
Marked a location.
เห็น
เฮ้ยมีคน
บอสฉีกไปหน่อยเอารถกลับไปเอารถก็ดีนะเว้ย
ที่เดียว ไม่ทันละ
กลับกลับไปได้กลับไปได้วิ่งไปอย่างนี้มันโดน
อุ้ย
นี่ไงบอกแล้ววิ่งไปอย่างนี้มันโดน
อ๋อเฮีย มันหมอบอยู่ตรงนี้
Watch out!
อ๋อกูไม่รอดแล้ววะไอ้ที่เต็มเลยนะ เนี่ย
Watch out!
เออ
ต้องศพกูด้วยสองคน อ้าวใช่กูโคตรเจอ
กูบอกแล้วไม่เชื่อกู
หมอบ
ก็มันหมอบปะดิ บอกแล้วมันวิ่งไปไม่ได้ ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ ตีใหม่ไหม
เหมือนใช่ข้างหน้านี้เลยวะ
เออ
เฮียตีนี่เขาสายนอน
เยี่ยมเยี่ยม
<laughs> สายนอนเหรอวะไอ้สัตว์นอนกันหมดเลย
หายนอนจริงเฮ้ยมาไอ้ตีใหม่มาแล้วนะไอ้ที่เสียงรูด
ใช่เหรอ
เออ
กูไม่ได้ยินวะ
กูได้ยินกูได้ยินมาจากประมาณนี้
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หันหลังดิเออมาจากทางเนี้ย
ไม่กูไม่ได้ยินวะ
มาจากประมาณเนี้ยอ๋อ
แป๊บนึง
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วไอ้เฮียเน็ตมาไอ้สัตว์ มึงว่ามันกี่คนวะ
ตีใหม่อ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าครบเปล่า ว่าไม่ครบหรอก น่าจะสาม ไม่ก็สอง สี่แม่งยัดมันได้เชีย
เออ ไม่มันก็อาจจะสี่ก็ได้นะเว้ย ยี่สิบวิ น่าจะอ้อมไปทันตรงที่มันไอ้นี่อยู่ ไอ้เหี้ยกล่องนะครับ ไหนวะ
รถรถมันจอด
นู่นเลยเหรอ
เออรถมันจอดลงนู้นห้องน้ำ วัดตัวเดียวปะวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวเดียวเสียเวลากูมาก มันยิงใครวะ
ไม่รู้วะ
โอ้สัตว์ลืมดูทาง
อืม
หล่อนไปแล้ว
ไปวงแล้วหมดตีเงินนะ เหลือตีที่มันยิงอ่ะน่าจะบ้านนะ
ใช่เหรองั้นกูรีบไปก่อนเดี๋ยว อย่าน้ำไม่มีแล้วครับ คลิปสุดท้ายของอัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีรถจอดบนเนิน
ไอ้เหี้ยกดหมอบไม่ได้
โอ้ย